ตกลงมาจากเสาไฟอีก5เมตรนนโชคดีอีกแบบหนึ่งคือบนพื้นหญ้านะฮะเห็นไหมนิดเดียวเองหย่อมหญ้าอยู่ตรงนั้นแหะ ที่ทําให้ช่างไฟรายนี้เนี่ยรอดนะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์ป้องกันมีหมวกมีอะไรแต่ภาพนี้น่าตกใจมากคุณผู้ชมความสูงของเสาเนี่ยนะฮะห้าเมตรด้วยกันกล้องวงจรปิดจับชัดเลยครับอันนี้คือเสาไฟหน้าปั๊มน้ํามันพานุวัตปิโตเรียมอยู่ที่ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีช่างไฟฟ้าตอนแรกเห็นภาพมาเดินมาเนี่ยนะฮะหน้าปั๊มแล้วก็ปีนขึ้นไปทํางานทำมานของแกไปเสร็จปุ๊บมันปุ๊บ,บเหมือนกับแป๊บเดียวอะลักษณะมันโดนไฟช็อต แล้วแกก็ร่วงลงมาตกกระแทกพื้นดังตุ๊บเลยนะได้ยินชัดเลยนะครับเพื่อนที่เป็นช่างไฟด้วยกันรีบวิ่งเข้ามาดูเหตุการณ์โทรศัพท์แจ้งอาสากู้ชีพของอบตท่าตูมนําส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะครับหลังจากที่เราได้ภาพนี้มาเราตามไปที่พื้นที่ครับจุดเกิดเหตุหน้าปั๊มน้ํามันอยู่ในชุมชนบ้านบุหญ่ใบย,ยังมีร่องรอยอยู่เลยนะนักข่าวของเราบอกไปดูรอยตรงหญ้าเนี่ย oh. มันบุ่มลงไปเลยคุณเจี๊ยบเ no, <no>, okay. นี่ยตกลงมาปุ๊บเนี่ย <See. S 1> เน่เน่ เห็ yeah, <Yeah. S 1> นไหมหญ้าดิบบุ่ <Yeah. S 1> มงงไปเลย uh huh. ไปเจอม้วนพวกม้วนผ้าเทปพันสายไฟตกอยู่ด้วยเ <c oughs> จ้าของปั๊มชื่อคุณพานวัฒน์ม่วงแก้วแกเล่าให้ฟังครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้เอง <c oughs> ช่างไฟเขาก็มาทําไฟหน้าปั๊มนั่นแหละตัวของคุณพานวัฒน์นั่งในออฟฟิศมีลูกน้องมาบอกมีช่างไฟมาทําไฟนะแล้วตกลงมาแกก็ตกใจเลยไปเปิดวงจรปิดดูตอนแรกเขาจะว่าลื่นแต่เปล่าครับสอบถามแล้วเนี่ย ไปคุยกับตัวช่างไฟเลยนะเขาบอกผมโดนไฟช็อตทาไมเขาถึงคุยได้เพราะหลังจากตกลงมาปุ๊บเนี่ยเขานิ่งไประยะหนึ่งแล้วหลังจากนั้นตั้งสติดได้แกลุกนั่งเฉยเลยค่ะช่างไฟเนี่ยนะฮะแล้วบอกมีอาการปวดบริเวณแผ่นหลังเท่านั้นแต่ก็ต้องรีบนําส่งโรงพยาบาลไปเช็คอาการอีกทีนะครับทีน,นี้ทางกู้ชีพเขาแจ้งแบบนี้ว่าช่างไฟเนี่ยเจ็บบริเวณแผ่นหลังและต้นคอยังมีอาการชาบริเวณแขนขวานะครับตอนนี้เช็คล่าสุดอาการปลอดภัยฮะ ชามากครับ